ครับ สวัสดีครับ ขอนำท่านผู้ชมมาพบกับช่องเอิร์ธสายจกรถแม็คโคซิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาชมหรือว่ามาอัปเดตผลงานการขุดให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ นี่ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับเข้ามานะครับจากทางนะครับ ทางตัวนี้นะครับ เข้ามา จะเป็นหลุมขนมครกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางนะครับ ทางเข้า ฝั่งนี้ก็จะเป็นทางหรือว่าหลังคันยาวไปนู่นนะครับ ก็จะมีคลองไส้ไก่นะครับ เชื่อมกับสระครับ เชื่อมกับหลุมขนมครกตัวนี้นะครับ ส่วนหลุมขนมครกตัวนี้ก็จะมีสระอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่ ฝั่งนี้ก็จะมีสระครับ นี่นะครับ เป็นสระสี่เหลี่ยมนะครับ แต่สระลูกนี้จะมีตะพักแค่ชั้นเดียวนะครับ สระแคบครับ เจ้าของต้องการเก็บน้ำเยอะก็เลยให้ทำตะพักชั้นเดียวนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโคกนะครับ โคกใหญ่นะครับ ประมาณ 2 งานนะครับ ตรงนี้เป็นโคกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสระฟรีฟอร์ม สระฟรีฟอร์มตัวนี้ก็ใหญ่พอสมควรนะครับ แต่ว่าสระตัวนี้มีน้ำออกนะพี่น้อง มีน้ำออกครับ โอ้ ฝนตก ดินตัวนี้แต่งยากครับ ดินเหนียวครับ ปัดไม่ไปเลยครับ นี่ครับ ดูครับสระ ตรงนี้ก็จะเป็นโคกนะครับ นี่ จะมีโคกตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ นี่ เป็นที่ปลูกกระท่อมเล็กๆ ได้เลยนะครับนี่ หรือว่าจะทำที่เลี้ยงไก่ก็ได้ครับตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นทางลงนานะครับ จะมีนา โอ้ เดินยากครับ ดินแข็ง นี่ครับ นา ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นทางนะครับ ยาวมาถึงหลุมขนมครกครับ ตรงนี้จะมีหลุมขนมครกอีกจุดหนึ่งครับ นี่ หลุมขนมครกครับ ลูกใหญ่ครับ ก็จะมีคลองไส้ไก่ยาวไปนู่นนะครับ เห็นไหมครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโคกอีกนะครับ เป็นโคกใหญ่ครับ นี่นะครับ จะมีโคกใหญ่ครับ แล้วก็จะมีโคกอยู่สามจุดนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสระเก่านะครับ เป็นการสระเก่านะครับ รีโนเวทใหม่นะครับ รีดใหม่ ทำใหม่หมดเลยครับ เป็นสระเก่าครับ ตรงนี้ก็มีน้ำออกเหมือนกันนะครับ สระเก่า นี่นะครับ ลาดเอียงแบบจัดๆ นะครับ เพราะว่ากลัวดินพังนะครับ รีดแบบ โอ้ย ดูครับนี่ น้ำยังไม่ซึมเลยนะครับ เพราะว่าดินมันเป็นดินเหนียวนะครับ น้ำไม่ซับนะครับ เนี่ย ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นคลองนะครับ คลองต่อจากหลุมขนมครกนะครับ นี่ นี่ครับ เข้าสระนะครับ สุดยอดครับ ตรงนี้ก็สามารถปลูกต้นไม้สองฝั่ง ปลูกต้นไม้สองฝั่งได้เลยนะครับ รถก็จะวิ่งได้นะครับ โอ้ สระลูกนี้นี่งงมากครับ น้ำออกดีมากครับ ดูครับ น้ำเกือบเต็มขอบบ่อแล้ว เกือบเต็มเบิร์มชั้น 2 แล้วนะครับ อ่ะ เนี่ยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ